อยากดึงแฟนเก่ากลับมาเพราะแค้นค่ะนะครับที่ยืมเงินไป อยากให้แฟนเก่ากลับมามันมีข้อห้ามอยู่ครับถ้าอยากดึงแฟนเก่ากลับมาเร็วที่สุดครับ ข้อที่หนึ่งครับคือการที่คุณพยายามทักหาคนรอบข้างเขาครับเวลาแฟนเก่าไม่กลับมาเนี่ยหลายคนก็รู้สึกว่าโอ๊ยอยากให้คนรอบข้างช่วยง้อช่วยคุยนู่นนี่นะครูคมบอกให้ครับเดี๋ยวเละ สองครับคือคุณพยายามทวงเงินครับ สามครับคือการทัก ซ้ำๆบ่อยๆสี่ครับคือการพยายามเรียกร้องความสนใจ ห้าครับคือพยายามโชว์ชีวิตขาขึ้นการทำตัวเลอค่าคือการพัฒนาตัวเองถามว่าเป็นเรื่องผิดไหมไม่ใช่เรื่องผิด แต่มันจะผิดก็ต่อเมื่อไอ้ตอนเลิกกันเนี่ย ต่างฝ่ายต่างสาดอีโก้ใส่กัน คุณไม่เคยสำนึกบ้างเลยเหรอไม่เคยสำเนียกบ้างเลยเหรอชีวิตของแกเนี่ยมาถึงทุกวันเนี่ยมันมาได้เพราะใครเหรอถ้าไม่ใช่เพราะฉันคนนี้หกครับคือบูชาแฟนเก่าไว้บนหิ้งครับใน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของการดึงแฟนเก่ากลับมาแฟนเก่าจะกลับมาตอนที่คุณมีการ reaction ว่า ไม่ได้อยากได้กลับมาอีกแล้วไม่มีก็อยู่ได้ไม่มีก็มีความสุข วันนั้นแหละครับคุณจะเริ่มเห็นว่าแฟนเก่าเริ่มปลดบล็อกแฟนเก่าเริ่มทักมาหาคุณแฟนเก่าเริ่มที่จะทักทวงของแฟนเก่าเริ่มเนี่ยเสื้อผ้าของฉันอยู่หรือเปล่าพยายามหาเรื่องคุยกับคุณพยายามถามว่าหมาที่เคยเลี้ยงด้วยกันเนี่ยตอนนี้มันเป็นยังไงบ้าง แฟนเก่าจะโผล่หัวมาตอนที่คุณไม่โฟกัสเขา นะครับอันนี้มันมัน train กันเป็นคอร์สเลยนะนะครับนะครับในการดึงแฟนเก่ากลับมานะครับเรื่องนี้ ต้องไปทบทวนในนี้ครับนะในสั่งจิตแฟนเก่านะครับและ เปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักนะครับถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาทถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับจะแถม สิบสาม จิตวิทยาชนะเกมรักราคา สามพันเก้าร้อย รวมถึง สามสิบเจ็ด เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา สามพันเก้าร้อย นะครับรวมถึง สามสิบเก้า จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่สามราคา สามพันเก้าร้อย มูลค่าทั้งสี่คอร์สเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับโปรพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียงห้าท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ